กฏแห่งกรรม เรื่อง สายใยแห่งบุญ ความโกรธไม่เป็นที่รัก การอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกและอบอุ่นใจ ถือเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่ง เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วตั้งแต่สองคนขึ้นไป จะมีการสื่อสารซึ่งกันและกันขึ้น วิธีการสื่อสารที่ดีนั้น จะต้องออกมาในเชิงบวก เปิดเผย ตรงไปตรงมา เต็มไปด้วยความจริงใจ อีกทั้งยังต้องแฝงด้วยความรักและความปรารถนาดี และเพื่อบรรยากาศอันดีด้วย ควรมีรอยยิ้มให้แก่กันและกัน ความอบอุ่นใจจะได้บังเกิดขึ้น รอยยิ้มและมิตรภาพจะเป็นกาวใจชั้นดีเชื่อมกันและกัน ทำให้สามารถขจัดปัญหาการกระทบกระทั่ง ความไม่เข้าใจกัน ถ้ามีความเอื้ออาทรเอาใจใส่ต่อกัน ให้การสนับสนุนกันในการกระทำความดี ก็จะยิ่งผูกพันแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น เพราะว่าสายใยแห่งบุญนั้นจะเป็นตัวเชื่อมประสานที่เหนียวแน่นมั่นคงถาวรยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ฉะนั้นให้มันสั่งสมบุญไว้มากๆ ทำทั้งทาน ถือทั้งศีล ภาวนาให้ถึงพร้อม มีพุทธภาษิตในมัตตวาสูตร ความว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก แนะเทวดา พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญ การฆ่าความโกรธอันมีรากเป็นพิษมียอดหวาน เพราะบุคคลฆ่าความโกรธนั้นเสียแล้ว ย่อมไม่เศร้าโศก ความโกรธเป็นประดุจไฟเผาลนจิตใจ ทำให้เราร้อนอยู่ไม่เป็นสุข ก่อให้เกิดโทษภัยร้ายแรงตามมา ผู้ที่มีสติข่มความโกรธไว้ได้ ไม่ไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่กระทบใคร จะอยู่เป็นสุข ไม่มีเวรมีภัยเบียดเบียน จะไม่เศร้าโศก จะมีแต่ความชื่นบาน ผิวพรรณวรรณะก็ผ่องใส การอยู่ร่วมกับบุคคลหมู่มากนั้น ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด อย่าให้มีการบาดหมาง ต้องรู้จักประนีประนอม บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น อย่าเอาแต่ใจตนเอง หรือเอาความคิดเห็นของตัวเป็นใหญ่ ต้องมีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ ให้เอาส่วนรวมเป็นหลัก อยู่ร่วมกันต้องมีสารณียธรรม คือจะคิดจะพูดจะทำ ต้องประกอบด้วยจิตที่เมตตา มีสิ่งใดที่แบ่งปันกันได้ มีศีลมีทิฏฐิเสมอกันเช่นนี้ การทะเลาะวิวาทจะไม่เกิดขึ้น หมู่คณะก็จะรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์โปรดประทานพระธรรมเทศนา โดยปรารภถึงภิกษุผู้มักมีความโกรธรูปหนึ่งว่าเพราะความมักโกรธเอาแต่ใจไม่รู้จักออมชอมกัน จึงมีผลร้ายทำให้ส่วนรวมเดือดร้อนไปด้วย และเดือดร้อนไปถึงนักปราชญ์ในกาลก่อน ถึงขั้นต้องถูกขับไล่ให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่สะอาด เต็มไปด้วยคูถถึง3 ปี จากนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า ในอดีตกาลครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตทรงเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี มีนาคราชตนหนึ่งชื่อว่า มหาภัทระ เป็นบุตรของพญานาคมีนามว่าสุรทัตระ ในทัตรนาคพิภพซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ น้องชายของมหาทัตระชื่อว่าจุลทัตระเป็นผู้มักโกรธเอาแต่ใจ ถ้าไม่พอใจนาคตนใดก็เที่ยวทุบตีรังแกนาคหนุ่มทั้งหลาย รวมไปถึงบ่าวไพร่บริวาร ด้วยอัธยาศัยที่มีอคติมานะเอาแต่ใจ ใครจะว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่ได้ พญานาคผู้เป็นบิดาอิจนาระอาใจอยากจะแก้ไขนิสัยไม่ดีของลูกชายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ครั้งหนึ่ง จุลทัตระได้ก่อเรื่องขึ้น พญานาคบิดาทราบก็ทรงพิโรธ จึงมีอุบายให้ขับจุนททัตระออกไปจากนาคพิภพ เพื่อเป็นการสั่งสอน แต่มหาทัตระผู้เป็นพี่ชายได้ทูลขอไว้ ครั้นต่อมาได้ทำเรื่องอีกจนได้ นาคพี่ชายช่วยพูดทัดทานบิดาไว้อีก พอถึงครั้งที่สาม ไปทำเรื่องร้ายแรงทำให้นาคส่วนใหญ่ต้องเดือดร้อน ครั้งนี้ทัดทานไว้ไม่อยู่ ทั้งนาคพี่ชายและน้องชาย ถูกบิดาขับไล่ให้ไปอยู่ด้วยกัน ในที่ซึ่งเต็มไปด้วยคูถหรืออุจจาระ ของสกปรกไม่สะอาด ใกล้เมืองพาราณสี ถูกกักบริเวณโดยมีกำหนดเป็นเวลา3 ปี นาคทั้งสองตนพี่น้องพากันเศร้าโศกเดือดร้อนใจไม่สบาย ทั้งหวาดระแวงที่ต้องมาอยู่ในถิ่นของมนุษย์ ต้องถูกเด็กชาวบ้านวิ่งไล่ขว้างปาด้วยท่อนไม้บ้างด้วยก้อนดินบ้าง บางก็พูดดูหมิ่นเยาะเย้ยถากถางด่าว่า ไอตัวอะไรนี่ จะไปไหนก็ต้องเลื้อยคลานเอาตัวไถไป ตัวก็โตทั้งหนักทั้งใหญ่ แต่มีหางเรียวเล็ก เที่ยวหากินกบกินเขียดเป็นอาหาร เมื่อจุลทัตระได้ฟังคำพูดหมิ่นเช่นนั้นก็รู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นมากทนไม่ไหว บอกกับพี่ชายว่า เด็กเหล่านี้ไม่รู้อานุภาพของพวกเราเสียแล้วไม่รู้ว่าเรานั้นเป็นชาติอสรพิษ จึงสบประมาทกล่าวพรุสวาทเช่นนั้น เราต้องพ่นพิษให้เด็กเหล่านี้มีความพินาศ มหาทัตระผู้เป็นพี่ชายจึงตักเตือนน้องว่า ธรรมดาผู้ที่ถูกขับไล่จากที่อยู่ของตน ต้องระเหเร่ร่อนไปอยู่ถิ่นอื่น ควรสร้างฉางใหญ่เอาไว้ใส่คำด่าว่าสบประมาทของคนหยาบคายทั้งหลาย ที่ใดที่ไม่มีผู้รู้จักชาติตระกูลยศศักดิ์และสมบัติของเรา ที่นั้นไม่ควรมีมานะถือตัวถือตน ควรเจียมตัวไม่ให้ใครรู้จักฐานะของเราจึงจะเป็นการที่ดี ผู้มีปัญญาจะมีเดชานุภาพสักปานใด เมื่อตกอยู่ต่างถิ่นก็ควรอดทนต่อการดูหมิ่น แม้แต่คำพูดข่มขู่ของพวกทาสก็ต้องอดทน เมื่อนาคพี่ชายสั่งสอนดังนี้แล้ว นาคน้องชายค่อยๆสงบลง พยายามฝึกหัดปฏิบัติตามโอวาทของพี่ชาย โดยประพฤติวัดระงับความโกรธข่มใจสงบสติอารมณ์ตลอดมา จนกระทั่งครบ3 ปี เมื่อครบกำหนดแล้วพญานาคบิดารับสั่งให้กลับเข้าไปยัง นาคพิภพตามเดิม ตั้งแต่นั้นมา นาคผู้น้องก็สิ้นมานะ ไม่มักโกรธด่าว่าทุบตีบ่าวไพร่บริวารอีกต่อไป สมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสเรื่องในอดีตแล้ว ทรงแสดงอริยสัจสืบไปเมื่อจบ ภิกษุผู้มักโกรธเอาแต่ใจ ได้บรรลุอนาคามิผล จากนั้นพระพุทธองค์จึงประชุมชาดกยกบุคคลขึ้นประกาศว่า จุนททัตระนาคผู้น้องชายในครั้งนั้น คือภิกษุผู้มักโกรธนี้ ส่วนมหาทัตระนาคผู้พี่ชาย คือเราตถาคตนั่นเอง ในเรื่องนี้เราจะเห็นโทษของความมักโกรธอย่างน้อยสองสถานคือ ทำให้ไม่เป็นที่รักของผู้อื่นเกิดความเอื่อมระอาเบื่อหน่าย ประการต่อไปคือทำให้ตนเองได้รับความทุกข์อีกทั้งยังพลอยให้คนอื่นได้รับความทุกข์อีกด้วย เหตุนี้เราจึงสังวรไว้ว่า ความโกรธนั้นจะทำลายทั้งตนเองและมิตรสหาย เป็นเหมือนไฟเผากายและใจให้ไหม้เกรียม อาการหุนหันพลันแล่นพูดจาด่าว่าหยาบคายดูถูกดูหมิ่นสบประมาทผู้อื่น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพราะธรรมดาของมนุษย์เรานั้น ไม่มีใครชอบคำด่าว่าเหน็บแนม ทุกคนชอบฟังคำพูดที่ไพเราะจริงใจ เป็นคำยกใจฟังแล้วสบายหูสบายใจ ดังนั้น ไม่ควรที่ใครจะถือเอาอารมณ์ของตนเป็นใหญ่ ให้ถือเอาความถูกต้องดีงามเอาความดีความโอบอ้อมอารีเป็นหลัก จะพูดจาอะไรต้องตรองให้ดีคิดให้มากก่อนพูด อย่าให้กระทบกระเทียบใครและให้อดทน อย่าให้ความโกรธออกนอกหน้า ต้องให้มีเมตตาอ่อนโยนมีความกรุณาเอื้ออาทรต่อกันให้อภัยกัน อย่าทำตัวเป็นคนประเภทยอมหักไม่ยอมงอดื้อรั้นจนไม่ยอมฟังใคร มากด้วยคติมานะ มุทะลุดุดัน อันนี้จะไม่เป็นที่รักของคนอื่นเลย ถ้าจะให้เป็นที่รักต้องไม่มักในเรื่องของความโกรธ จึงจะเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดาได้ ให้ฝึกหัดข่มใจความโกรธและขจัดมันออกไปอย่าให้เหลือ วิธีการที่ดีที่สุดคือต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา เป็นวิธีการหยุดความโกรธที่ได้ผลที่สุด ทั้งได้บุญอีกด้วย ฝึกสติควบคุมใจให้อยู่ในภายในของตนเอง ถ้าใจอยู่กับเนื้อกับตัว ใจก็จะใสสะอาดสงบนิ่ง ใจก็จะเยือกเย็นจะมีความสุขมากเมื่ออยู่ในแหล่งของสติ แหล่งของปัญญาในกายของตน ฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชา แล้วจะเป็นผู้ที่มีความสุขเป็นที่รักของทุกๆคน และจะสมปรารถนาในชีวิตด้วยกันนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ